คนอายุ 30 อยากบอกอะไรกับคนที่กำลังตัดสินใจซื้อรถนะครับผมมาเสี่ยยะแนะนำเขาไหมครับ 1.9 Blue Power เป็นตัว SDA 4 ประตูนะครับ เจ้าของเดิมเนี่ยอายุเท่าเสี่ยยะเลยเกิดปีเดียวกัน 2537 นะครับ 2537 ปีนี้นะครับ 31 ปีนะครับ คนที่เกิด 31 นี่นะครับ เรียกว่าอยู่ในช่วงที่แบบว่าสร้างเนื้อสร้างตัวความมั่นคงต้องมีระดับหนึ่งแล้วนะครับผม ฉะนั้นคนเรานะครับการทำงานหรือว่าการใช้อาชีพอายุรายได้ต่างคนมันต่างกันนะครับก็อย่าสิไปดูถูกกัน แต่อยากสิเตือนอยู่อย่างหนึ่งถ้าเฮาบ่ไหวหรือเฮาบ่พร้อมเฮาบ่ควรซื้อรถเพราะอะไร นี่เลยอายุ 30 ติดแบล็คลิสต์แล้ว อนาคตไปข้างหน้ามันทำอะไรไม่ได้แล้วนะ จะไปกู้จะไปหยังมันเฮ็ดบ่ได้ต้องหาเมียนะครับ หาเมีย เมียบ่ติดเครดิตเมียเด็กน้อยอีหยังมาซื้อรถแทนนะครับ เมื่อเฮามีกำลังเมื่อเฮามีรายได้ไปข้างหน้านะครับคันนี้ไมล์70,000โล รถป้ายแดงมือเดียวเลย เพราะว่าเป็นรถปี 2023 เพิ่งยึดมาหมาดๆนะครับ ออกมาซะแล้ว ได้เงินดาวน์จากบริษัทได้เงินจากโรงงานนะครับ ก็ซื้อรถนะครับ ซื้อที่แบบว่าเฮาพอกำลังต่อให้เฮาไปดาวน์มานะครับ สมมติว่าเงินเดือนเฮา15,000เฮาได้โบนัสมา200,000ไปดาวน์รถ200,000งวดผ่อน8,000 7,000นะครับ งวดผ่อน7,000เงินเดือน15,000เอาสมมติว่า7,500ไปค่างวด7,500เหลือกิน7,500ข้าวไม่ได้เช่า ข้าวไม่ต้องซื้อห้องไม่ต้องเช่านะครับ เห็นบ่เหลืออยู่7,500แต่ว่ามีอหย่างล่ะ ค่าฟืนค่าไฟ ค่าเน็ต ค่ายาเหล้าค่ายาดอง ค่าเลี้ยงหมู่เลี้ยงพวก ค่าน้ำมัน ค่าเที่ยวถลอกทะเลนะครับ ค่าพาแฟนไปค่าฟอกคาเฟ่หมดหลายกว่ากันอีกนะ7,500มันสิรอดบ่บ่รอดเด้ เอาเว่าพื้นก็ได้นะครับ เสียดายรถมาก รถเดิมรถสวยเลยใส่แม็กจัดทรงด้วยนะครับ เพื่อนหนาเสียไปใส่มากนะครับ เป็นเวลนะครับ ไมล์แค่70,000โลกุญแจรีโมท พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน หน้าจงหน้าจอนะครับ รู้ได้ไงว่าเขาเกิดไอปี 37 เอาสำเนารถก็บอกอยู่ซื้อรถมามันก็ต้องมีที่ไปที่มาแล้วเนาะพี่น้องเนาะสิไปเว้าเด่นเว้าหัวได้จังไดนะครับเว้าความจริงนะครับ ก็อยากสิเตือนพี่น้องครับซื้อรถซื้อเรือนะครับคำนึงดีๆนะครับคำนวณค่างวดรายได้ดีๆนะครับ ถ้าซื้อมาสมมุติว่า ผู้ซื้อนี่เป็นผู้ชาย ผู้เก็บเงินเป็นผู้เมียนะครับ ผู้ใส่จ่ายเงินนะครับค่ากินค่าอยู่ค่าอยาก บริหารการเงินดีๆนะครับ มันก็อาจสิไปรอดนะครับ แต่ถ้าเงินเดือน 15,000แล้วไปซื้อรถบ่มีทางรอดเด็ดขาดเด้ เว้าอีหลีเลยเนี่ย 4 ประตูเนี่ย ค่างวดหมื่นกว่าบาทพุ้นเด้ ออกใหม่ป้ายแดงดาวน์แสน 200,000 กับผ่อนหมื่นกว่าบาทอยู่ดีนะครับพี่น้อง อยากสิเตือนไว้นะครับ เป็นกำลังใจทุกผู้ทุกคนนะครับ ผ่อนรถผ่อนเรือ อ้าว ห้องคงห้องเครื่องเดิมหมด ตัวนี้เป็น 1.9 LD บ่แม่น SDA นะครับ หัวนงหัวน็อต ร่องแก้มซ้ายขวา ฝากระโปรงเดิมหมด นี่ ปี 2023 เลขไมล์ 70,000 โล ราคา 599,000 บาท ออกใหม่ป้ายแดง 700,000 กว่า ตอนนี้หายไปแล้ว 200,000 กว่าบาทนะครับผม ค่างวด 9,000 บาทนะครับผม นี่ก็ประหยัดไปนะ ถ้าได้เงินโบนัสมา เฮ็ดงานโรงงานได้เงินโบนัสมา ดาวน์ 100,000 ค่างวดก็จะเหลืออยู่ประมาณ 7,000 นะครับ ดาวน์ 200,000 ค่างวดก็เหลืออยู่ประมาณ 5,000 กว่าๆนะครับ ได้ 4 ประตูจังซี่ไปขับ คุ้มกว่าเด้อพี่น้องเด้อ ลองเปรียบเทียบเบิ่งนะครับ แต่ถ้าถามว่ารถป้ายแดงกับรถมือสองอันใดดีกว่ากัน ก็ต้องตอบว่ารถป้ายแดงดีกว่าอยู่แล้วนะครับ บ่ซั้นเขาก็สิมีเฮ็ดหยังล่ะ รถมือสอง รถป้ายแดงแม่นบ่ล่ะนะครับผม อ้าว เป็นกำลังใจเสี่ยยะนะครับ พิมพ์ให้กำลังใจง่ายๆ พิมพ์คำว่า โคตรสุด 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 เสี่ยยะใจดี เสี่ยยะจัดให้ เสี่ยยะขวัญใจคนจน สวัสดีครับ